ไหลแดงก็มาตอนช่วงเอ่อยางพัดใบใช่ไหม
อืม
ไหลแดงมาปั๊บนี่โอ้โหมันมามันกินใบร่วงเลยใบร่วงเหลืองทั้งไอ้นี่เลยเนี่ยมันสลัดหมดเลยนะ
ก่อนที่จะใช้แบงค์มากกับลาวา
ใช่นี่พูดถึงไอ้ไหลแดงนะ
ครับ
ทำเหมือนเมื่อก่อนอ่ะโอ้ยแล้วใบมันใบแห้งเป็นการถูกแล้วก็ไอ้นี่อะไรเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นลงใบหงิกใบงอพอไหลแดงจบ อ่าแล้วก็เพี้ยแปลงมาเกาะกิ่ง
อืม
เกาะกิ่งเกาะดอกเอาอีกแล้วแล้วมาเป็นกอนเลยที่นี่
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
ใช่แล้วมาปีนี้ไม่ได้กังวลเลย
แล้วเอามาใช้เองเป็นยังไงล่ะเขาโม้ไหม
ก็ไม่โม้อะ
เมื่อก่อนฉีดยังไงบ่อยกี่วันฉีดเมื่อก่อนนี้
เพอเพอสามวันไม่เอาอย่างนี้ดีฟ้าเริ่มโซนเทคนิคมาเซ็ตชนหล่อปั๊บฉีดเลยชนหล่อปั๊บฉีดเลย
ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นมันจริงไหมเอามาฉีดนี่
ไม่จริงอ่ะ
ป้าใช้แมกมา ผสมยาฆ่าแมลงพ่นเนี่ย ไปนานแม่มันถึงตาย
ประมาณเนอะก็ไปกลับมาไปดูทีมันหลวง
เหรอ
อ่ะก็เนี่ยมุดอ่ะแล้วฉีดไปนี่ใช่ไหม
พ่นหมดรอบ
แล้วเราก็ฉีดกลับแล้วเราก็เอ่อเริ่มเอาตีสักชั่วโมงเนี่ยไม่มีเลยแม่ก็ตอนนั้นอะไรเพียแปลงอะไรจะไล่ป่าบีดูไม่มีเลย
ตายเรียบร้อยแล้ว
มันฟอตายเรียบร้อยเลยนะไหลแดงเออไหลแดงมีอยู่กิ่งเดียวแล้วมีอยู่ต้นเดียวตาฉีดแล้วก็ไปกลับประมาณสักสิบนาทีมาเคาะไม่มันหลวงกันแต่ว่ามันไม่เดินตายเรียบเลยแล้วก็เพียแปลงก็ไอเนี่ยก็ไอ ต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยการฉีดไม่เกินสิบนาทีตายเกลี้ยง
อันนี้คือเอาแมกมาลาวาผสมยาฆ่าแมลงนี่นะ
ใช่แต่ว่าเอาตอนนั้นใช้แมกมาอย่างเดียวยังไม่ได้ใช้ลาวาเพิ่งมาใช้ลาวาเมื่อเร็วๆนี่แหละ
อ๋อคือเอาแมกมาผสมยาฆ่าแมลงเนี่ยตายให้เห็นเลย
ใช่ ตายให้เห็นเลยตายทันตาเลยแหละมันยังไงที่เขาว่าอุ้ยไหลแดงมามาดูมันก็เอาไอ้โทรศัพท์นะมาอยู่ใบแบบเนี้ย
ครับครับมาเคาะดูเลย
เคาะเคาะ เฮ้ยหากูก็ไม่มีนี่วะภูมิใจได้ตรงที่ว่าเพี้ยแฝงเพี้ยจักจั่นอะไรพวกเนี้ยไรแดงอะไรพวกนี้เขาจะไม่มีรบกวนเราเลย
ไม่มากินใบเลย
ใช่ มันก็ดีมากเลยแหละ
ใช้มาหนึ่งรอบการผลิตเนี่ยประทับใจอะไรกับแมกมากับลาวาเนี่ย
มันมันได้ผล ตลอดเลยอ่ะเรื่องแมงเรื่องอะไรทั้งหมดเรื่องต้นเน่าใบอะไรทั้งหมดเชื่อไหมป่าเนี่ยไม่มีใบลาแม้แต่ใบเดียว
เออ
อืม
ไม่มีใบลาเลย
ครับ
หน้าไรแดงเราใช้ไรแดงแล้วเราก็ใช้ขูนี่
ครับ
แล้วก็ทาเป็นเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นแล้วก็ใช้ขูนี่ใช้นั่นแต่ตัวยาอื่นเราจะไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
เออแล้วจะมันก็ประหยัดยาได้อีก
อย่างนี้ก็แต่ใช้มาเนี่ยแมกมากับลาวาประทับใจไหม
ทำไมเสียปีนี้
ประทับใจมากเลยค่ะแม็กมาเนี่ยมันต้องใช้ช่วยเปิดตาดอกนะมันต้องฉีดจริงแล้วแฟนเขาว่าเออก็มันแตกใบอ่อนมันก็ต้องออกดอกแล้ววะจริง
ดอกมาเยอะไหม
มันก็เต็มต้นเราเอาแม็กมาฉีด แล้วก็ยายาหนอนตัวตัวที่หนานี่สมมุติกันว่าเพี้ยจักจั่นลงใช่ไหมแล้วก็เอายาที่ว่ามันเป็นยาฆ่าเพี้ยจักจั่นถ้าเพี้ยไฟแล้วก็เอาอันนั้นแล้วเราก็ผสมแมกมาแค่นั้นเองใช้ดีมากเลยค่ะ